ความรู้เกี่ยวกับวันสงกรานต์นะครับ ข้อ 1 ประเพณีสงกรานต์เริ่มมีมาในประเทศไทยตั้งแต่สมัยใดกอไก่สุโขทัยขอไข่อยุธยาคอควายธนบุรีงองูรัตนโกสินทร์ประเพณีสงกรานต์นะครับเป็นวัฒนธรรมร่วมนะฮะประเทศเพื่อนบ้านเช่นลาวกัมพูชาเมียนมาหรือ 12 ปันนาก็เล่นกันนะครับประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีที่ไทยรับมาเป็นเวลานับพันปีแล้วนะครับแต่ถ้าปรากฏเป็นหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนก็ต้องตอบว่าในสมัย อยุธยาครับ ขอไข่นะฮะ ข้อ 2 คำว่าสงกรานต์เป็นคำมาจากภาษาสันสกฤตมีความหมายว่าอย่างไรกอไก่การรดน้ำดำหัวขอไข่การเคลื่อนย้ายคอควายการขึ้นปีใหม่ งองูการเปลี่ยนราศีนะครับผมสงกรานต์นะครับแปลว่าการเคลื่อนย้ายนะฮะ ขอไข่นะครับผม เคลื่อนย้ายนะครับ เคลื่อนย้ายหรือเคลื่อนที่นะฮะหมายถึงการเคลื่อนย้ายของพระอาทิตย์จากราศีหนึ่งไปสู่อีกราศีหนึ่งนะครับการเคลื่อนย้ายก็เป็นความหมายในภาษาสันสกฤตนะฮะเคลื่อนย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนะฮะ ข้อ 3 ยูเนสโกขึ้นทะเบียนสงกรานต์ไทยเป็นมรดกโลกเมื่อวันเดือนปีอะไรนะฮะเฉลยเลยก็คืององูนะครับ6 ธันวาคม 2566 นะฮะ ก็ยูเนสโกนะครับได้ประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทยเป็นรายการในบัญชีตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาตินะฮะ ก็เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติลำดับที่ 4 ของประเทศไทยนะฮะ ก็ก่อนหน้านั้นก็จะมีโขนมีนวดไทยนะแล้วก็มีโนรานะครับ